ประกาศขายบ้าน สุนารี ราชสีมา ประกาศขายบ้านสองหลังที่จังหวัดนนทบุรี บอกเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่จะทำหน้าที่ลูก นักร้องลูกทุ่งสาวสุนารี ราชสีมา ลงคลิปน้ำตาคลอประกาศขายบ้านสองหลังที่จังหวัดนนทบุรี ระบุเป็นช่วงเวลาสุดท้ายขอทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุด ประกาศขายบ้านที่จังหวัดนนทบุรีสองหลัง เป็นช่วงสุดท้ายที่จะทำหน้าที่ลูก อยากมีเวลาได้ดูแลท่านในช่วงเวลาสุดท้าย ฝากทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้ด้วย หากใครสนใจติดต่อได้เลย เพื่อส่งโอกาสให้ได้ทำบุญใหญ่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำได้นานแค่ไหน แต่อยากทำ เวลามีงานก็จะวิ่งมาทำงาน ถ้ามีงาน 2-3 วันติดก็จะนอนบ้านลูกชาย หลายคนที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลามเลยทีเดียว อาทิ คิดถูกที่สุดครับ ที่สุดแกก็ช่วงก่อนค้าขายดีมากงานก็เยอะ ไม่น่าลำบากอะไร คืออยากขายบ้าน เพราะจะกลับไปดูแลแม่ จะได้มีเงินก้อนไว้ใช้ระหว่างที่ไม่ได้ทำงานแบบนั้นไหม เธอทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะควรแล้วเข้มแข็งนะ พระคุ้มครองคุณแม่ให้ปลอดภัยดลให้คุณสุนารี สมปรารถนา บรรลุความประสงค์โดยเร็ว ขอเป็นกำลังใจให้คุณสุนารีนะคะ ได้ดูแลพระในบ้านเป็นบุญใหญ่จริงๆค่ะ สู้ๆนะคะ ดูแลแม่ให้ดีที่สุดให้กำลังใจค่ะ กลับบ้านเราอยู่กับธรรมชาติเป็นกำลังใจให้เด้อ